คนที่เกิดวันที่เท่าไหร่จะหมดหนี้ใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะมาทำนายเป็นวันวันนี้ไม่ใช่จันทร์อังคารพุธนะแต่เป็นวันที่ครับแล้วก็ไม่ใช่ราศีด้วยนะครับเพราะหลายคนบอกเบื่อแล้วนะฮะอยากรู้เป็นวันเกิดบ้างหมอกฤษณ์โอเคงั้นจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกว่าใครที่เกิดในวันเลขที่เท่านี้ใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้คุณมีเกณฑ์จะหมดหนี้หมดสินมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนมีเกณฑ์จะได้บ้านหรือรถคอนเฟิร์มเลยนะครับชีวิตจะผ่านพ้นจากอุปสรรคความเครียดในเรื่องของการเงินได้อย่างมากเลยทีเดียวอยากรู้แล้วใช่ไหมครับอยากรู้แล้วก่อนอื่นฝากกดแชร์ก่อนเลยฝากกดติดตามด้วยนะตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาคอนเฟิร์มกันเลยนะครับตามหลักกาลโยคแล้วก็ตามหลักของทักษะแล้วก็ตามหลักของการโคจรดวงดาวเนี่ยเมื่อมารวมกันแล้วนะครับต้องบอกว่าในปีหกเจ็ดถึงประมาณหกแปดเนี่ยนะครับเลขที่ดีคือท่านที่เกิดในวันที่สามท่านที่เกิดในวันที่ห้าท่านที่เกิดในวันที่หกเกิดในวันที่แปด เก้า สิบสาม สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบและสามสิบเอ็ดครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่เกิดในเลขเหล่านี้วันที่เท่านี้ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนหลุดพ้นรอดพ้นแน่นอนครับอันนี้คอนเฟิร์มเลยนะครับเลขสามเลขห้าเลขหกเลขแปดเลขเก้าเลขสิบสามเลขสิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบ สามสิบเอ็ดใครเกิดวันเหล่านี้ท่านจะหมดหนี้ใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้และถ้าหาความมั่นใจนะครับสำหรับการปกป้องแนะนำว่าใส่กำไล kritconfirm ของผมได้เลยนะฮะมีคาถามหามงคลถึงสิบเอ็ดบทแล้วสัญลักษณ์สิบสองราศีคุ้มครองดวงชะตาทั้งสิบสองราศีจัดสร้างตามหลักโหราศาสตร์แล้วก็พุทธเวทอย่างครบถ้วนชัดเจนจริงๆเลยตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับรับประกันว่าดีแน่นอนทีเดียวเลยสั่งซื้อได้ในข้อความเลยนะครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ